นะครับ เออเอาละครับ รารานิยายนำมาจะเด้อพี่น้องก็ให้ชื่อว่า ดอกว่าผู้อาภัพนะครับ มัน พี่น้องความเข้าใจตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นกราบก็พรบารมีอาจารย์เดียมอาจารย์รวดพอแก่ตับและบารมีก็ลุงกอง เอ่อก็บอลุงสัตว์และตรวจเบงนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างไล่ครูโมตาใหญ่ จะเป็นครูโมตาปลานตากุนแก้วตากุนไกร ไปในบ้าน ก้องปีหน้านะครับ นอกจากเดี๋ยวปกป้องคุ้มครองพวกผมเลวและจาบานจงอยู่เย็นเป็นทุกปรารถนาสิ่งใด ให้ความเจ็บความใคร่ความเสื่อมประหยัดโรคาก็ใหญ่มี ยกยางไปน้อยไกลเบตายกยางไปน้อยไกลนับตื้อพระเจ้าคนเด้อกราบสวัสดีนะครับ โอ้ โอ้และโอ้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  โอ้เอละโอ้ เพราะกระโลกมันวนและชีวิตคนก็ยอมจะวนไปตามโลก เคลื่อนรุกทุกโรคและหมุนเวียน ยอมจะเปลี่ยนแปรผัน เช่นเวลาเป็นต้นตองแล้วก็ของสำคัญเราจงกยันมันทำก็กรรมดี อนิจจังสังขารนาทีนานมาแล้ว ก็เราไม่เกลียวตายจาก ก็ตุกบูกลายเป็นซากปี มีจะพอจำกัดคนจนหรือมีจะต้องใต้ต้มปืนปัตตภี โดยมีตานต้น อย่ามัวแต่ดงลงกันเลยว่านุ่มหรือเจ้ามีแก่เต้าจะลืมตาย สิ่งนั้นไรเหตุผล เมื่อตราบหนึ่งได้โลกมนุษย์เรายังไม่หยุดวนชีวิตคนยอมเวียน เปลี่ยนแปรไป เช่นอายุไหลหลวงใครจะว่างามทุกบองยามเรียกขึ้นมา เคยได้บางหรือจะไหน อันพระพุทธองค์ท่านทรงสอนนาสังวรใจท่านมีให้ล่องไหล ด้วยโบ ลบโกรธา โลกมนุษย์เรานี่มันจะดีต่อตรงไหนแต่ก้าวใจสิ่งที่มีประโยชน์ ถ้าเมื่อรู้แล้วโปรดศึกษา สัตว์ที่มีเนื้อก็นั่งก็ตั้งเกี้ยวและก็อาจจะมีค่าต่อเมื่อตาย หลายประการ โอ้ว่าอย่าลืมตัวหรือมัวเมา โดบอกว่าเราตัดตา ก็อย่าลืมตัวมัวเมาแล้วเราตันนะจงพิจารณาให้ทราบถึง ดูแล้วถึงแก่นสาร เมื่อถ้าคุณงามความดีเด่นบำเพ็ญทานยารารานปานพิษ ก็คิดแต่จะฆ่าหรือจะควัน ทรัพย์สมบัติเดินทองก็เป็นกองดอกกายถ้าเราตายก็ไม่ได้พา ไปสู่นรกหรือสวรรค์ อันพระพุทธองค์ทรงนิพพานก็เป็นดันกรันจือตานแต่ตรง ดังอยู่กองกำใจ เมื่อเราวาดปืนลงคงจะไม่ได้รับผลตาสร้างกุศลกรรมดี คงจะไม่รู้ไหน เมื่อข้าพเจ้าวิงวอนกับพี่น้องก่อนตันตายแล้วก็ยิ่งใจ หรือนำนิยายมากว้างกวัก พี่น้องหากันในปากบันเทิง อโดจะยกยน ก่อนการแล้วก็เป็นโบราณเรื่อง ครั้นจะยกยอดคนการละเป็นโบราณเรื่อง เลยจะกล่าวถึงเมืองเทวา มาตะลัง เปรียบพิบันเทวันแล้วก็เกียรติบันเทิงเกียรติตะเกิงกองพบ ครั้นได้จบแดนดิน ก่อนโดยพระองค์ทรงมาก็ได้ชานุภาพ ได้ปราบปราบตัวเกตก็ประเทศติล ตลอดตั้งปองเป้าเล่าตะมินตีมาตาตายจากดาริน ก็ถึงปลาบุรี แล้วครั้นเราไม่คิดต่อสู้ น้องเอ๋กับกูเมืองวาย ก็ความเสียหายตัวแควนก็แดนกรุงศรี พอก็เลยประมาณเหตุการณ์มีคราวนี้มีรอด ดูแลบ้านเมืองเราไม่ปลอดภัย กันยามจะตาประดับหนังบัลลังก์รัฐ ล้อมตระเวทกระจัดรัศมี กับผู้ที่มีเอื้อนไก ตั้งนพดลลูกชาย พอกลัวเธอไม่ปลอดภัยละตาปลาไตรตนตนา ก็ได้ปัญหาบ้านเมือง ก็ได้ปัญหาบ้านเมืองตาปลาไตรตนตนา น้องอาก็ได้ปัญหาบ้านเมือง ก็ละกันยอดประตูนักพระไทย อากันนักใหญ่น้อง ก็กล่าวถวายบังคมพระเจ้าข้าเสด็จพ่อเออเจริญเจริญเถิดเจ้านพดลพระเจ้าข้า ถวายบังคมพระเจ้าข้าเสด็จแม่สวัสดีนะลูกนพดลพระเจ้าข้าก็ไม่ทราบว่าเสด็จพ่อและก็เสด็จแม่ทั้งสองพระองค์ มีราชประสงค์อันใดเลยพระเจ้าข้าที่เรียกลูกมาเฝ้าต้องการจะมีรับสั่งเลยพระเจ้าข้า เออเรื่องมีมันก็มีแน่นอนนะลูก ซึ่งนครกรมครหน้านี้ก็เรียกว่ากษัตริย์มีอำนาจในการปกครองประเทศชาติบ้านเมืองแต่ปัจจุบันเนี่ยเราคืนอำนาจนั้นให้กับพี่น้องประชาชนเข้าไป ก็ต้องการให้พี่น้องประชาชนผู้ที่มีความรู้มีความสามารถจบการศึกษามาจากต่างประเทศเนี่ยเอาความรู้ความสามารถนั้นแหละมาพัฒนาช่วยเหลือประเทศชาติบ้านเมืองคือต้องการในบ้านเมืองเรานี่เจริญมันอย่างอารยอารยประเทศที่ได้เจริญกันแล้วนะ แต่หลังจากที่เราได้คืนอำนาจให้กับพี่น้องประชาชนก็ไปนะ แต่ถึงการเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนดูแล้วไม่ต่างขุนนางโบราณนะ อันนี้อาจจะเป็นเพราะผู้ที่มีโอกาสเด็ดสังคมอาจจะสร้างค่านิยมไม่ถูกต้องมีอำนาจมักจะผูกขาดอำนาจกลายเป็นว่าพี่น้องประชาชน ในถิ่นทุรกันดารต้องพบปะแต่ความเดือดร้อนมีแต่การข่มขี่ขูดรีดไม่เป็นธรรมปัญหาสังคมอบายมุขนะ ยาเสพติดแล้วก็เจ้าสัวก็เกลื่อนเมืองไปหมดนะ เราเปลี่ยนมือรัฐบาลเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเล่านะเพื่อต้องการแก้ปัญหาชาติ ผลสุดท้ายพี่น้องประชาชนก็ไร้ที่พึ่งนะเออแต่ปัญหาสำคัญไปยิ่งกว่านั้นก็คือปัญหาภายในราชสำนักเอาละ เราจะต้องหารือ คือเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ เรื่องอะไรเลยพระเจ้าค่ะ ก็คืออย่างนี้ตั้งแต่ที่พระเจ้าจอมยักษ์ของนครลักโลกลับโลกก็คือยักษ์นันทพาน มันให้ทหาร นำราชสารมามอบหรือถวายต่อพ่อนี้พ่อก็รับราชสารแล้วก็ดีอกดีใจคิดว่าจะเป็นราชสารไว้พรนะ อะไรทำนองนั้น แต่พอ แตกราชสารนั้นดูก็เป็นที่ทราบชัดเจนเลยอีกอย่างพ่อเองก็เต็บช็อกอยู่ ทำไมเลยพระเจ้าค่ะ ก็ได้ข้อความจดหมายบอกว่า ยักษ์นันทพานมันประกาศทำสงครามกับเรานะ มันบอกว่าถ้าหากพ่อสู้มันไม่ได้ก็หมายถึงว่าพ่อนี้จะต้องเซ็นลายพระหัตถ์มอบบัลลังก์นี้แก่มัน และมันก็ปัดวันนัดวันมาเป็นที่เรียบร้อยที่มันจะต้องมารับสัญญามอบเมืองจากมือพ่อ โอ้อย่างนั้นเลยพระเจ้าค่ะถูกต้อง และอีกอย่างพ่อเองก็นั่งประมาณกำลังว่าเราคงจะสู้มันไม่ได้ทางด้านกำลังพลกำลังอาวุธยุทโธปกรณ์อะไรก็แล้วแต่ โอ้แสดงว่าเสด็จพ่อยอมพ่ายแพ้กับยักษ์ดันตพานโดยปริยายหรือพระเจ้าค่ะมันคงไม่เป็นเช่นนั้น ไอ้คนเรามีความฉลาดขาดเฉลียวไม่ได้พ่ออยากจะพลิกแปลความพ่ายแพ้นะที่มีอยู่ในตอนนี้ให้กลับมาเป็นชัยชนะเสด็จพ่อ โอ้การที่เราไม่ได้สู้รบปรบมือกับมันเนี่ยแล้วเราจะชนะได้อย่างไรพระเจ้าค่ะ ก็คืออย่างนี้ วันที่ยักษ์ดันตพานมารับสัญญามอบเมืองจากมือพ่อหมายถึงว่ามันจะต้องมาแต่มันผู้เดียว เพราะยักษ์ดันตพานมันไม่เคยกระยาดวายกลัวกับใคร ถึงวันนั้นที่ลูก พ่ออยากจะหานักรบไปรองรับสู้รบปรบมือกับยักษ์ดันตพาน โอ้แต่ลูกคิดว่ามันจะต้องหมดสิทธิ์ไปเจ้าค่ะมันคงไม่มีใครที่ใดมาเสี่ยงตายหรอกมันจะต้องมีอยุธยาเราไม่เคยสิ้นคนดีนะ ซึ่งเดี๋ยวนี้พ่อเองได้เจอพระว่ามีสำนักที่โด่งดังหลายหลายสำนักจะเป็นสำนักพระฤาษีโกนตัญญะสำนักพระฤาษีตองตุดไอ้แค่สองสำนักนี้ จะต้องเอาใจชนะยักษ์ดันตพานได้อย่างแน่นอนโอ้แล้วเมื่อไรพระเจ้าค่ะที่เสด็จพ่อจะประกาศเรื่องนี้ชัดเจนดีก็เรื่องนี้ที่ลูกที่พ่อกับแม่จะต้องขอความเห็นจากลูก พ่อกับแม่อยากประกาศว่าใครที่ใดมีความสามารถเอาใจชนะยักษ์ดันตพานผู้นั้นนั่นแหละ ได้รับรางวัลไปจากมือพ่อและมือแม่ อยากงดอามเจียวแต่ถ้าหากว่านักรบนั้นเป็นผู้หญิง พ่อกับแม่ต้องการให้เธอนั่นแหละ แต่ราชาภิเษก กับนักรบผู้นั้นกับผู้อัศวินผู้นั้นนะลูก เธอจะว่าอย่างไรเลยจ๊ะ เธออย่าลืมว่าพ่อแม่นั่นแหละเป็นร่มโพร่มไทรพี่น้องประชาชนอยู่ด้วยและกี่อย่างความทุกข์ของพี่น้องประชาชน มันก็เป็นความทุกข์ของแผ่นดิน เออแต่เด็จพ่อที่ก็เด็จแม่ที่ก็รบอีกอย่างลูกคิดว่าอะไรก็แล้วแต่ นี่แจ็คเตอร์ก็มาป่านนี้จัง ตำนุ่นนุ่นลาวหรือไม่รู้ เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนได้แล้ว ขอเด็จพ่อเด็จแม่ประกาศไปแล้วนะลูกยินดีจะแต่งงานกับผู้อัศวินผู้นั้นพระเจ้าก็ต้องอย่างนั้นที่ลูกเออถ้าหากเช่นนั้นขอพระองค์ประกาศไปสิ เออถ้างั้นไม่ยากนะได้พูดแกไต่ทอดคำสั่งลงไปเลย เออนี่แสดงว่าได้พูน เออสำนักทั้งสองสำนักนี้ นายพูนได้ยินแล้วก็รู้จักชัดเจนใช่ไหมนาย รู้จักชัดเจนพระเจ้าค่ะ โดยเฉพาะสำนักพระฤาษีคนตัญญา ผมก็ไปอยู่บ่อยนะ โอ้แสดงว่านายพูนนี้ไปบ่อย เออพระเจ้าค่ะแล้วนายพูนนี้ไปเจออ่ะ นี่มั่มโป เรื่องว่าตนนี้แล่งตายเป็นเหมือนกันเอาเจ้าเมืองล่ะ แล่งเป็นเพศภาษาอังกฤษเป็นแล่งตายเป็น อันเมื่อบานกูโยนตรงนั้นอยู่ตรงเทียนนั้น โอ้แต่แล้วมอมไม่จับมอมแม่ตนก็แล่งได้ไหมแล้วเพื่อจะแลกไม่เป็นเหมือนจะอยู่ตรงเกเจยนะ คุณบรรเราเพ่กันเลย อันนี้ในเป็นเจ้าเป็นดินปลื้อเปรกเปรกกูปูแล้ว เออถ้าได้ว่าได้พูดนี้เคยไปบ่อยพระเจ้ากะไปใจโตนกเขา โอ้นี่นายพูดโตนกเขาพระเจ้ากะ ยังไม่รู้โตไปเลย นกเขาเบื่อโตปล่อยโตปล่อยโตไปได้ เออไม่ได้เลยไม่ใจเอา เบลอกันเนี่ย แม่เอ้ยแม่คุณคุณแหลกว้าวนึกแหลกกันนั่นว่าก้นตุกขึ้นมาก้นตกใจยางเมียดาไม่ปักเก้าบัน กาลาไป ใกล้ก็ใกล้ไม่ได้เปื่อนข้อก็ไม่อายปอดโตได้แล้วปล่อย แต่ดูมันบอก โม่โตนกเข้านี่โม่ดีเล็บจอมปัญญา ไม่ทราบว่าเป็นเพื่อนได้พุ่น คือปันนี้ไม่เจ้ากัน คือโม่โตนกเข้าต้นใหญ่แต่ว่าก็ไปตั้งที่ใจข้าเดินคนนั่น ป่านกเข้าไปตั้งแล้วไปจับที่ลังกลัวกันนั้นโม่ดีปัญญาเพ่ เลยไม่ทราบปัญญาเพื่อโอ้ ไปหนังจับแล่เลยที่เมียเจ้าเรื่นนั่น ออกจากได้ขั้วลึงลังลึงลังอำนาจที่เจ็บปุ้งเหี่ยวมาถึงก็หลอกฟ้าว้าวเลยเหี่ยวซาตรงนั้น ทีนี้มวยแกที่คว้านกเข้าจับเล่อยู่กับเม็ดหมดเลย แล้วบัดเจ้าแรกว่าเออของอีเต้านี้มีไอ้เต้านั้นดีของมันไม่เช่นเดียว โอ้ นี่จะได้ว่าได้พูดก็เห็นผมมินบอย โอ้ใจได้ใจได้ใจได้ นี่จะได้ว่าได้พูดนี่ที่บ้านยังนกโตมั้ง ยังไปยัง แต่นี่แหละไม่ว่าแหล่เราตัวกันแต่พี่หน่อยได้เจอแบบนี้ไม่โตตกเข้าเลยนี่ โอ้ เกินไปมันพอดีกระรบตะวะ ไอ้บ้านผมยังเลยแต่ว่าแล้วมัน แบบว่ามัน มัน โตกับตีนั่นตีแล้วแหละแบบว่าม้ามคบแล้วมัน ปนนี่ ไปต่อต่อก็ไม่ได้ปน นี่ถ้าว่ามันบอกอยู่ก็ไปบ้านนู้นนะบ่าวไอ้ติ้ง อยู่ที่เมือง มันเคยมันเจียมโอ้โหมันเจียมอ่ะ นี่แต่นั่นมันเจียมยังลุย ถ้าบ่บ่อยไปได้ตั้งที่ โอ้ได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 ้กันนั่นกรองแล้ว นี่เด็กวันเย็นนี่ตาผมจึงว่าต่อหลวงต่อรือนี่ก็ไปกวนนุ่นไปกันเจ็ดกรงนู่น ไปต่อนกเข้าผม แล้วไปต่อตึงนู้นเดี๋ยว ก็ไปตึงปังหา ไปบอกไอ้รู้เนี่ย นั่น แล้วสำนัก เอ่อดูที่ต้องตุดด้วย สำนักดูที่ต้องตุดนั้นไปบ่อย ว่างนี้จังว่าเตรียมรัฐบาลก็ปลดล็อกต่อม แล้วก็ต้มน้ำต้มแล้วก็ปลดล็อกกัญชาว่าปลูกกัญชาจังหวัดเร่ไร ตั้งโม่วัยรุ่นคนเต้าคนแค่ว่าเมาต้มน้ำต้มว่ากินเมาหลอกวัน ไม่ใช่ลบรื่น อมนุกจังนะ ผมผมผม ถ้ามันนั้นนายพูดไปนะได้ยินเลยไม่ใช่ที่เราว่าประกาศว่าให้รางวัลไรก็กลับกลับกลับ แต่ว่าปันรู้ผมว่าจะได้ไปในคืนนี้ดีจังอะ แล้ว นี่นายพูดรีบร้อนถึงขนาดนั้นเลยคือปนี้ไปเจ้ากะคือผมได้รับบานไปแบบว่า ไปกลางวันหรือ